รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองในสิ่งที่มี อย่ามองในสิ่งที่ขาด พบกับการเดินทางทางความคิดครั้งใหม่ ของนิ้วกลมว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ติดตามได้ที่นี่ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจวันนี้
ทุกวันนี้ถ้าเรายื่นมือไปโบกเนี่ยรถจะยังจอดรับอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็เลยคิดกับพี่ก้องครับว่าเฮ้ยงั้นเราลองคิดโปรเจกต์โบกรถกันดูดีกว่า บรรยากาศในการดูบอลที่นราธิวาสที่ไปเจอมาเนี่ยฮะใช่
แมนยูนำ1-0
ครับ
น้ำก็เลยบอกเฮ้ยไปญี่ปุ่นกันโอ้ยสถานีรถไฟใต้ดินนี่สะอาด
เออ
น่านอนมากนะครับก็นอนเลยครับก็แล้วนอนสักพักปิ๊ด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 
ครับ ห้ามนอน
ไม่ได้นอนไม่ได้เราก็
ไอ้น้ำไหนบอกว่านอน
การเดินทางมันเป็นแบบจำลองของชีวิตออกไปเจอความไม่แน่นอนของชีวิตเราจะกลับมาใช้ชีวิตในความแน่นอนเนี่ยที่มันไม่แน่นอนเนี่ยแหละครับได้ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมสิริทองร่มโพธิ์ค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ
รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตค่ะ และตอนนี้มิ้นนั่งอยู่ระหว่าง2นักเขียนไอดอลของเมืองไทยค่ะ หนุ่มเมืองจันท์และนิ้วกลมค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับ สองครั้งที่ผ่านมาเราได้คุยถึงการเดินทางโดยทั่วๆไปก็คือเดินทางแบบที่เรากำหนดว่าเราอยากไปไหน
ครับ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งน่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนของเอที่สำคัญคือตอนที่มาเป็นพิธีกรรายการพื้นที่ชีวิตใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับพื้นที่ชีวิตมันคือรายการเกี่ยวกับอะไร
พื้นที่ชีวิตเนี่ยจริงๆตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยครับเป็นรายการเกี่ยวกับธรรมะครับพี่ตุ้ม
พี่เอ๋ทำรายการธรรมะเหรอคะ
ครับ ครับหน้าตาจะดูไม่ค่อยมีธรรมะนะครับแต่ว่า <laughs> คือจริงๆเป็นคนที่สนใจเรื่องธรรมะอยู่นะครับพอทำมาได้สักพักเนี่ยเขาก็เลยเริ่มอยากขยับขยายเนื้อหาออกไป
อืม
นอกจากเรื่องของธรรมะเนี่ยมันก็เริ่มไปสำรวจความเชื่อ
อืม
ศรัทธานะครับแล้วก็เลยเริ่มไปสนใจในเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมของสังคมที่มันต่างออกไปนะฮะคือจริงๆพื้นที่ชีวิตเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษที่เขาแปลกันไว้เนี่ยคือ
ครับ
Life Explorer ซึ่งก็คือการสำรวจชีวิตนั่นเองนะฮะ
อืม จากที่เราไปทำพิธีกรรายการนี้ก็คือทำให้เราเดินทางไปต่างประเทศมากขึ้น
จริงๆรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้มาทำรายการนี้นะครับผมกับสิงห์เนี่ยคุยกันประจำบอกว่าเนี่ยให้ทำฟรีก็ทำ <laughs> คือ
เขาได้ยินแล้วนะ
จริงๆก็ไม่จ่ายมาบ้างก็ดีอะไรเงี้ยก็คือแต่เอาจริงๆอาจจะทำนะครับพี่ตุ้มเพราะว่าผมรู้สึกว่านอกจากได้ไปเที่ยวอะฮะ
อืม
มันเปลี่ยนความหมายของการเดินทางนอกจากแค่เราไปผจญภัย
ครับ
เราไปเรียนรู้จากเรื่องระหว่างทางเนี่ยอันนี้มันเป็นการเรียนรู้จากประเด็นนะฮะมันเป็นการเดินทางที่มีประเด็นนำ
อืม อย่างเช่นที่ไปที่ไหนบ้างครับที่เอ๋ชอบมากที่สุด
ที่มีทริปหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆนะครับทริปที่ไปอเมริกา
ครับ
ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเคยไปอเมริกามาครั้งหนึ่งตอนนั้นไปที่นิวยอร์ก ไปถึงมันไม่ตื่นเต้นเลยฮะรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนในหนังแบบนี้เนี่ย <laughs> มันก็เหลี่ยมๆอะไรเงี้ยนะฮะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เท่าไหร่
อืม เออ อืม
ครับพอบอกว่าจะไปอเมริกาอีกครั้งนึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่า
เฉยๆอืม
ก็เฉยๆ โหแต่ไปอเมริกาคราวนี้มันพลิกมุมมองของผมกับอเมริกาไปเลยครับเพราะว่าเราไปสำรวจในวัฒนธรรมย่อยอะฮะที่มันไม่ใช่วัฒนธรรมเมืองก็คือไปชุมชนอามิช
อืมหัวข้อ
นะครับ
ชุมชนอามิสไม่เห็นเคยได้ยินชื่อเลยค่ะ
คืออามิชเนี่ยเป็นคนกลุ่มหนึ่งซึ่งโดยประวัติของเขาเนี่ยเขาอพยพมาจากยุโรปวิถีชีวิตน่าสนใจมากเพราะว่าอามิชเนี่ยเป็นชุมชนที่ตั้งใจจะไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองคือเขาใช้ชีวิตเหมือนเมื่อประมาณสัก300ปีที่แล้วฮะ
อืม
คือไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า
อืม
ใช่ครับพอรถเราเลี้ยวเข้าไปในชุมชนนะฮะ มันเปลี่ยนโลกเลยครับเหมือนเราเข้าไปในหนังเรื่องนึง
เหมือนพี่หลุดไป300ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับแต่ที่มันมากไปกว่านั้นคือคนเนี่ยแต่งตัวเหมือนในยุคนั้นนะครับเหมือนเราย้อนยุคเข้าไปในหนังพีเรียดอย่างนี้นะครับแล้ว
อืม อืม
คนอามิชเนี่ยจะแต่งตัวเหมือนกันหมดผู้ชายทุกคนจะไว้เคราเหมือนกันหมดคือเรามองอามิชผ่านๆเนี่ย
อืม
เหมือนก๊อปปี้กันมาใช่ฮะและนั่นคือสิ่งที่เขาชื่นชมกันคือ
จำไม่ได้ว่าใคร อืม อืม
คุณไม่แตกต่างจากเพื่อนร่วมชุมชน สิ่งหนึ่งที่ชอบมากคือตุ๊กตาของชาวอามิชซึ่งจริงมันเป็นตุ๊กตาที่แต่ก่อนเนี่ยคุณแม่คุณยายทำให้เด็กๆเล่นเนี่ยครับ
อืม อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็น character หลักของตุ๊กตาอามิชเนี่ยคือจะเป็นตุ๊กตาที่ไม่มีหน้า เพราะว่าเขาบอกว่า
ไม่มีหน้า
คนอามิชเนี่ยก็เหมือนกันหมดคือคุณไม่ต้องมีหน้ามีตาครับ คุณไม่ต้องแตกต่างกันตุ๊กตาตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็นตัวแทนของหลานคนนี้
อืม อืม
หลานก็เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอามิชเวลาอยู่รวมกันเนี่ยเขาจะคิดถึงชุมชนมากนะครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่า
อืม
คนที่เกิดมาในชุมชนอามิชเนี่ยฮะจะ ห้ามออกไปข้างนอกและแน่นอนว่าเขาไม่ได้ดูทีวีไม่รู้อะไรเลยว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
อืม อ๋อเขาอยู่เฉพาะในเมือง
มันมีอยู่จริงเหรอคะพี่
ใช่ครับมันมีอยู่จริงแล้วก็ พอถึงอายุ16ครับ ทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ออกไปที่ไหนก็ได้ครับเป็นเวลา1ปี คือคุณจะไปนิวยอร์กคุณจะไปแคนาดาคุณจะไปเที่ยวประเทศไทยอย่างนี้ก็ได้ฮะ
อืม อืม
ให้เวลา1ปีครับหลังจาก1 ปีนั้นเนี่ยกลับมาแล้วเขาให้เลือกครับ
แล้วกลับมา ว่า
ว่าคุณจะเป็นอามิชต่อหรือคุณจะไม่เป็น
โอ้
สิ่งที่น่าสนใจคือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลือกที่จะเป็นอามิชครับ
คือถ้าเราไปเที่ยวตามปกติเราจะไปเห็นความแปลกแล้วก็รู้สึกว่าแปลกเฉยๆแต่พอไปในรายการแบบนี้เอกก็ต้องไปค้นคว้าว่าทำไมใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่อย่างอามิชเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่สะท้อนวิถีชีวิตของเขามากๆนะครับ
ครับ
คือผ้าของอามิชผ้าห่มฮะซึ่งมันคือผ้า
อืม
ผ้าห่ม
quilt นะฮะผ้า quilt ก็คือผ้าที่เอาเศษผ้าเล็กๆเนี่ยมาเย็บต่อกันซึ่งมันสวยมากนะครับ
อืม
สมมุติมีบ้านหลังหนึ่งบอกว่าอยากได้ผ้าห่ม ทุกคนในชุมชนเนี่ยครับที่เป็นเพื่อนซี้กันเนี่ยจะเอาเศษผ้ามากองรวมกันครับ แล้วพอถึงวันอาทิตย์เนี่ยบรรดาผู้หญิงทั้งหลายอ่ะพี่สาวน้องสาวคุณแม่คุณป้ามานั่งรวมกันครับแล้วก็
อืม มาช่วยกัน ช่วยกันเย็บ
ถักผ้าควิล
อืม
เย็บจนกระทั่งออกมาเป็นผืนหนึ่งเพื่อให้บ้านหลังนี้ ซึ่งทุกคืนที่ห่มเนี่ยมันเหมือนกับใช้
ชุมชนทั้งหมด
ชุมชนทั้งหมดเนี่ยห่มให้อบอุ่น บ้านอามิชเนี่ยเวลาที่เราขับรถผ่านนะครับตอนประมาณสัก5 โมงเย็นเนี่ยนะฮะ มันจะเหมือนภาพวาดเลยครับคือพ่อแม่ลูกพ่อนั่งอ่านหนังสือแม่นั่งถัก knitting
อืมอืม
ลูกก็วิ่งเล่นอยู่ไงฮะแล้วลูกแต่งตัวเหมือนกันหมดนะครับ
เออ
พ่อเหมือนพ่อย่อส่วนน่ะผมไปถามเขาครับว่าเนี่ยเด็กในเมืองเขาเล่นเกมเขาดูทีวีกัน
อืม
แล้วโหพี่บ้านพี่เป็นแบบนี้ความบันเทิงของบ้านพี่มันคืออะไรเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งเขาก็มองหน้าผมว่าความบันเทิงของเราเหรอ ก็ครอบครัวไง
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าจริงเนอะ
นี่เป็นสิ่งที่คนลืมไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับทุกวันนี้กลายเป็นว่าเราฝากความบันเทิงไว้กับอินเทอร์เน็ตไว้กับทีวีไว้กับรายการแล้วเราแยกห้องกันดูครับ
อืม
แต่พวกเขาอะความบันเทิงก็คือเล่นกับลูกลูกเล่นกับพ่อแม่ ผมว่ามันน่าคิดมากว่าจริงๆเราพัฒนา
อืม
ขึ้นหรือพัฒนาลงกันแน่
หรือเรา หรือเราเลวลง
มันก็น่าคิดนะครับว่าการพัฒนาแบบไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจริงๆมันก็น่าตั้งคำถามว่าจุดสมดุลของการพัฒนาหรือว่าการใช้ชีวิตให้มัน
อืม อืม
สวยงามเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม
มีคุณลุงคนหนึ่งเผ่าโฮปิผมก็ถามเขาว่าเนี่ย สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไร
อืม
เขาบอกสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาคือความชราครับ
อืมโหงั้นเปลี่ยนนามปากกาละ อยากได้คุณค่าของชีวิต ชลาเมืองจันท์เหรอวะ
เครื่องดิจิตอลมัลติฟังก์ชันจากโคนิกามิโนตา
สิ่งที่เราไปเห็นเนี่ยมันก็ทำให้เราทบทวนชีวิตตัวเองอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยพอประเด็นมันชัดโอ้โหมันยิ่งสะท้อนนะฮะว่าเฮ้ยเราเหมือนแบบโดนตบหัวตลอดเลยว่า เอ๊ะเราใช้ชีวิตแบบไหนอยู่กันแน่นะ
มีที่ไหนที่ประทับใจครับ
ตอนที่ไปอินเดียแดงก็ประทับใจนะครับเขาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติมากๆครับสำหรับอินเดียนแดงเนี่ยท้องฟ้าคือพ่อแล้วก็แผ่นดินเนี่ยคือแม่ ทีนี้เนี่ยวิถีชีวิตที่มันผูกพันกับธรรมชาติแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เขาคิดทุกอย่างเวลาที่จะทำอะไรกับธรรมชาติต้นไม้เนี่ยมีชีวิตเพราะฉะนั้นการตัดต้นไม้เขาจะบอกต้นไม้ก่อนถ้าต้นไม้ตัวใหญ่คือนับเป็นปู่เป็นย่าบอกว่าเนี่ย ขอตัดขอบคุณมากที่แบบสละชีวิตมาแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยมาใช้จะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด เวลาที่ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยฮะเขาก็จะบอกว่าขอบคุณที่เอาพลังงานของคุณน่ะมาให้พวกเราต่อชีวิตพวกเราพวกเราก็จะใช้ชีวิตต่อไป ให้มันดีอะฮะคือจริงมันคล้ายๆหนังเรื่องอวตารฮะคือการที่เห็นว่าพลังงานทุกอย่างรอบๆตัวเราอะมันมีคุณค่ากับเราแล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งเผ่าโฮปิเขาเป็นคนอายุประมาณสักเกือบ60นะครับผมก็ถามเขาว่าเนี่ย สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไรเพราะว่าโฮปิเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ คล้ายๆกับใช้ชีวิตแบบไม่ต้องการอะไรไม่อยากสะสมอะไรปลูกข้าวโพดก็คือปลูกเพื่อที่จะได้มีกินแล้วก็พอแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตไปใช่ไหมครับ และจริงๆคุณมีสิ่งที่มีค่ากับชีวิตบ้างไหมฮะเขาบอกสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาคือความชราครับ ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยในเมืองไทยเราไปฉีดโบท็อกไปอะไรแบบเราไม่อยากแก่
ทำลายคุณค่าที่สุดในชีวิตของคนอินเดียแดงไป
<laughs> สำหรับเขาเนี่ยเขาบอกว่าชนเผ่าโฮปิเนี่ยก็คือยิ่งคุณแก่มากขึ้นเท่าไหร่อ่ะคุณยิ่งมีค่าในตัวเองมันมีประสบการณ์
ทำไมอ่ะ ประสบการณ์
แล้วประสบการณ์สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าเพื่อที่จะใช้สิ่งนั้นถ่ายทอดให้กับคนอื่น
ถ่ายทอดให้คนอื่นต่อไป
ครับ
โอ้โหคมมากโอ้ยงั้นเปลี่ยนนามปากกาละ อยากได้คุณค่าของชีวิต ชลาเมืองจันท์เหรอวะ โอ้ฟังเอ๋แล้วชีวิตเอ๋สนุกมากเลยแล้วก็เรียนรู้จากช่วงเวลาที่ไปท่องเที่ยวปกติแล้วก็ไปเที่ยวพื้นที่ชีวิตเนี่ยผมมันได้ความหมายหลายๆอย่างเลยเนาะ
ครับ
ที่น่าสนใจอันหนึ่งคือพี่เอ๋ได้คุยกับคนเยอะมาก
ใช่ครับการไปทำพื้นที่ชีวิตเนี่ยมันเปิดโอกาสให้คนคนนั้นเนี่ยเขานั่งอยู่กับเราแล้วก็เขายินดีที่จะพูดในสิ่งที่มันลึกมากอะฮะหรือประวัติบางอย่างที่เขาคงไม่มาพูดคุยกับนักเดินทางทั่วไปก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
อืม อืม อืม
จริงๆก็มีอีกคนหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับตอนที่ไปเดนมาร์กเนี่ยมันมีชุมชนคือเราไปทำเรื่องของชุมชนแนวทดลองครับชื่อสวันฮอมนะฮะชุมชนนี้ก่อตั้งขึ้นโดยการที่มีคนคนหนึ่งคิดขึ้นมาครับพี่ตุ้มว่าอยากจะ
อืม
สร้างชุมชนขึ้นมาอันหนึ่งที่ไม่ข้องเกี่ยวกับรัฐแหละ
อืม
แล้วก็เราจะดูแลกันเองคล้ายๆคอมมูนคล้ายๆคอมมูนนะฮะคือเราจะมาทำฟาร์มกันนะ
บริหารด้วยตัวเอง
เออ
เราจะอยู่ด้วยกันแล้วก็กินข้าวร่วมกันเลี้ยงวัวด้วยกันปลูกผักแล้วก็เนี่ยเอามาแชร์กันเนี่ยฮะมันฝันมากนะครับ
อืม เออ
แต่ในยุคนั้นเนี่ยในยุคฮิปปี้ในยุคที่ทุกคนกำลังมีความฝันเนี่ย เกิดความฝันแบบนี้ขึ้นเยอะมากแล้วก็เกิดขึ้นในเดนมาร์กนะครับ
อืม
ก็มีการส่งจดหมายครับแล้วก็เอาไปลงหนังสือพิมพ์ เรียกให้คนที่สนใจแนวคิดเดียวกันเนี่ยมารวมตัวมีคนเริ่มต้นทั้งหมด12คนนะครับเรียกว่าผู้นำชุมชนก็ได้
ครับ อืม ครับ
นะครับเริ่มต้นมีคนมาร่วมด้วยเป็นร้อยเลยนะฮะสุดท้ายเกิดชุมชนนี้ขึ้นมาจริงๆ
อืม
ผมถามเขาบอกว่ามาถึงทุกวันนี้เวลาผ่านไป30กว่าปีแล้วเนี่ย
อืม
เหลือท่านผู้นำเนี่ยกี่คน
แบบนี้อืม
ซึ่งจริงผู้นำคือนักฝันตัวยงแล้วก็คิดภาพนี้มาเสร็จสรรพนะฮะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เหลือผู้นำคือเขาคนเดียวฮะ ผมถามเขาว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากการทำชุมชนในฝันเนี่ยมา30ปีเขาบอกเขาได้เรียนรู้ว่านักฝันเนี่ยจริงๆแล้วอะก็ไม่เหลือพื้นที่ให้ความฝันคนอื่นเหมือนกัน
อืม
และจริงๆความฝันที่มันสุดโต่งมากๆอะเวลามารวมกันนะครับ
อ๋อ
มันปะทะกัน และจริงๆแล้ว
อืม
คนที่เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้ว่าความฝันที่มันจะเป็นจริงได้อะคือความฝันที่เผื่อพื้นที่ให้ฝันคนอื่นได้อยู่ด้วยคุณลุงคนนี้ทำให้ผมเข้าใจว่าอุดมคติของเราอะมันไม่ใช่อุดมคติของคนอื่น
มัน คือถ้าเป็นโลกมันต้องประกอบด้วยคนหลายๆคน
ใช่ครับ
ไม่มีทางที่มนุษย์ทุกคนจะฝันเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
ฉะนั้นคุณต้องมีที่ว่างให้คนอื่นด้วยมันถึงเป็นโลกโลกหนึ่งใบนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
โหไปทุกที่นี่ผมว่าเอ๋เติบโตขึ้นทุกจากทุกพื้นที่เลยเนาะ
ใช่ครับจริงๆก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ทำให้เติบโตขึ้นเยอะครับ
ใช่ไหม อืมแต่เติบโตที่สุดรู้สึกจะเป็นที่บาร์เซโลนา
ทำไมคะพี่เอ๋ไปเจออะไรมาที่บาร์เซโลนา
อันนั้นเนี่ยเป็นเจอขโมยครับ
เจอขโมย
เอ้ยเอ๋อะไรเปื้อนกระเป๋าผมก็เปิดดูอ๋อมันหล่นมาจากข้างบนนี่เฮ้ยกระเป๋าผมอะ ตอนที่ไปแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าของในกระเป๋ามีมูลค่าเท่าไหร่พี่โปรดิวเซอร์ผมบอกว่าประมาณล้านหนึ่ง
ผมว่าเอ๋เติบโตขึ้นทุกจากทุกพื้นที่เลยเนาะ
ใช่ครับจริงๆก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ทำให้เติบโตขึ้นเยอะครับ
ใช่ไหม อืมแต่เติบโตที่สุดรู้สึกจะเป็นที่บาร์เซโลนา
ทำไมคะพี่เอ๋ไปเจออะไรมาที่บาร์เซโลนา
อันนั้นเนี่ยเป็นเจอขโมยครับ
เจอขโมย
แต่มันเป็นขโมยที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตเลยนะฮะ
เขาขโมยอะไรของพี่คะ
กระเป๋าใบหนึ่งครับซึ่งเป็นกระเป๋าใบเล็กๆของพี่ชื่อพี่เนนครับพี่เนนเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์นะครับซึ่งไปด้วยกันเราไปกัน4คนนะครับมีตากล้องโปรดิวเซอร์ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์แล้วก็พิธีกร พี่เนนเนี่ยถือกระเป๋าใบนี้ไว้และขโมยเนี่ยขโมยกระเป๋าใบนี้ไปซึ่งในกระเป๋าใบนั้นเนี่ยมีสิ่งที่มีค่าที่สุดในทริปนั้นก็คือ ฮาร์ดดิสก์ซึ่งบรรจุ footage ทั้งหมดที่เราถ่ายไว้11วัน
อืม
คือพี่โดนขโมยวันที่11ที่เดินทางมาแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือทริปนั้นมีทั้งหมด14วันครับ
ครับ
และเราเนี่ยเดินทางไปทั่วสเปนเลยเหนือใต้ออกตกไปหลายเมืองมากนะครับผมว่าประมาณ 7-8 เมืองนะฮะไปถ่ายแบบโอ้โหตั้งแต่ตอนนั้นทำ2หัวข้ออันนึงก็คือ Spanish Inquisition นะฮะก็คือตอนที่สเปนเนี่ย ไล่ฆ่าชาวมุสลิมและชาวยิวนะครับกับอีกอันนึงก็คือตอนที่สเปนไล่ล่าแม่มดตอนแม่มดก็ขึ้นไปหมู่บ้านแม่มดถ่ายมาแล้วไปถ่ายอ๋ออีกหัวข้อนึงคือวัวกระทิงไปดูวัวกระทิงเนี่ย3แมตช์ซึ่งวัวตายไปทั้งหมด18ตัว
อืม อืม
แล้วเราถ่ายเก็บภาพอะไรมาได้เยอะมากกระทิงขวิดมาทาดอร์กระทิงขวิดม้าล้ม
อืม
3ตอนนี้อยู่ในกระเป๋าแล้วฮะแล้วก็พี่โปรดิวเซอร์เขาพูดเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวฮาร์ดดิสก์แบ่งกันถือ
อืม
เพราะว่ามันมี2ตัวครับเราก๊อปไว้ทุกคืนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะได้หายไปตัวนึงไม่เป็นไรยังเหลืออีกตัวนึง
อย่าเหลืออีกตัวหนึ่ง
เพิ่งพูดเลยครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวกลับไปโรงแรมค่อยแบ่ง ไม่ถึงโรงแรม ไม่ถึงโรงแรมครับเพราะว่าพอขึ้นมาจากสถานีรถไฟบาร์เซโลนาพอขึ้นมาโป๊ะเนี่ยมันก็มีผู้ชายคนนึงเขาพยายามยื่นทิชชู่ให้เราเหมือนคนแจกทิชชู่ครับเราก็ไม่สนใจแล้วก็พี่เนนเนี่ยก็กางแท็บเล็ตออกมาแล้วก็แบบว่าหาโรงแรมฮะ
ค่ะ
อืม
พี่ช่างภาพก็มาทักว่าแบบเอ้ยเอ๋อะไรเปื้อนกระเป๋าผมก็เปิดดูผมก็ไม่รู้อะไรผู้ชายคนที่แจกทิชชู่ครับเขาเดินมาหาเราแล้วเขาก็ชี้ขึ้นไปข้างบน
อืม
เราบอกอ๋อมันหล่นมาจากข้างบนนี่แป๊บเดียวพี่เนนพูดขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าผมอะ
เออ แล้วระหว่างที่ปัดระหว่างที่มอง
ตรงริมตึกใช่ระหว่างที่มองก็ มีคนเนี่ยฉวยไปแล้วครับ และทันใดที่เรารู้ตัวปุ๊บก็มีผู้ชายฝรั่งอีก2คนบอกว่ามันลงไปที่รถไฟใต้ดินแล้วผมก็วิ่งไปที่รถไฟใต้ดิน เงียบสนิท คือ2คนนั้นเนี่ยก็ร่วมแก๊งด้วย
อื
ตาย
ม
และทั้งหมดนะครับที่ถ่ายมาสารพัดเมือง11วันหายไปภายในพริบตา
อืม
คือของมีค่าอย่างอื่นของพี่อยู่หมด
ใช่ครับ
ยกเว้นอันนี้
ยกเว้นกระเป๋าอันนี้
พี่ตากล้องเนี่ยถึงขั้นบอกว่ามึงเอากล้องไปเลยอะหลายแสนน่ะยังดีกว่าเพราะว่าไอ้ที่ถ่ายไว้อะ
อ๋อ
มันโอ้โหเรากลับไปถ่ายอีกไม่ได้ครับ
โอ้ อืม
ตอนที่ไปแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าของในกระเป๋ามีมูลค่าเท่าไหร่พี่โปรดิวเซอร์ผมบอกว่าประมาณล้านหนึ่ง
อืม
คือล้านบาทไทยอะตำรวจบอกคุณใส่อะไรไว้
เออ
<laughs> ซึ่งจริงมันถึงจริงนะครับ
จริงเพราะมัน3ตอน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพี่เอ๋ทำยังไงคะตอนนั้น
หดหู่มากนะครับแล้วก็ผมว่าโชคดีที่มันเป็นรายการธรรมะนะครับ
ใช่ อืม
พี่แป๊ะพูดคำหนึ่งดีมากเลยเขาบอกเราเดินทางกันมาเยอะมากนะ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะสิแปลก
อืม
จริงๆไอ้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันน่าจะเกิดขึ้นอะไรแบบนี้อยู่บ้างอยู่แล้วแหละฮาร์ดดิสก์หายลืมฮาร์ดดิสก์อะไรเงี้ย
จริง ผมนึกถึงที่เอ๋พูดถึงว่าเวลาเราเดินทางมันต้องเปิดกว้างกับความไม่แน่นอน
ใช่ครับ
มาแล้ว
ใช่ครับ ผมเป็นคนแบบนี้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ถึงวินาทีสุดท้ายเราอย่าเพิ่งยอมผมบอกพี่ก็บอกว่าพี่ เราไปเดินเปิดถังขยะหากันไหม
โอ้โหไอเดียอย่างนี้เลยเหรอ แต่มัน
ผมก็รู้สึกว่าพี่แป๊ะก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราของไปเก็บแล้วก็กินข้าวกันสักมื้อหนึ่งแล้วก็มาเดินไล่เปิดถังขยะในบาร์เซโลนาซึ่งมีเป็นพันถัง
เผื่อจะทิ้ง
<laughs> แล้วเราคิดว่าเผื่อเขาจะไม่เอาฮาร์ดดิสก์เราซึ่งมันลมๆแล้งๆมากครับจนกระทั่งสุดท้ายผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งคือหนังสือด้วยรักและช็อกโกแลต ในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันมีเรื่องสั้นๆนะครับเป็นเรื่องที่แบบ ที่บ้านหลังนึงเนี่ยเขาไฟไหม้กันหมดเลย พ่อแม่ก็ร้องไห้ว่าสูญเสียทุกอย่างไปแล้ว ลูกเขาก็มาสะกิดบอกว่าเราไม่ได้เสียทุกอย่างไปหรอกอย่างน้อยเราก็ยังเหลือกันอยู่ ในนั้นเนี่ยเขาขมวดไว้บอกว่าเวลาที่เกิดวิกฤตขึ้นในชีวิตเนี่ยอย่าไปมองว่าเราเสียอะไรไปให้มองว่าเราเหลืออะไรอยู่บ้าง ผมก็เลยถามพี่แป๊ะว่าพี่เราเหลืออะไรอยู่บ้าง
อืม
พี่แป๊ะเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆเราเหลือนะเราเหลือ memory card ที่ถ่ายมาเนี่ยแต่
อืม อืม
format ทิ้งไปหมดแล้ว แต่อย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะกู้ไฟล์ได้อยู่
บอก อืม
พี่แป๊ะก็เลยเริ่มแต่คืนวันนั้นครับแล้วก็นั่งถึงตีสี่โหลดโปรแกรมกู้ไฟล์ทุกโปรแกรมที่มีในอินเทอร์เน็ตมาแล้วนั่ง
ค่ะ
อืม
กู้ไฟล์ถึงตีสี่ได้มาเป็นแบบว่าบางทีเอ๊ะอย่างเงี้ยฮะสัมภาษณ์ก็แบบว่าสั้นๆกระโดดกระโดดแต่มันก็มีบางอันที่เหลือช่วงยาว
อืม
แล้วก็เลยลองมาดูว่าเฮ้ยเราพอจะทำได้สักตอนไหม
อืม อืม
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าเลข0กับเลข1เนี่ย
อืม
มันต่างกันมหาศาลนะครับแล้วก็
มีค่ากับไม่มีค่า
เราคุยกันว่าเราเหลืออะไรบ้างก็คือเราเหลือเมมที่กู้ได้บ้าง
อืม
เราเหลือเวลา2วัน งั้นเราเลือกเมือง อีกสัก 2-3 เมืองแล้วกลับไปถ่ายกันอีกรอบ
อืม
สุดท้ายเราก็กลับไปถ่ายทำกันอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ได้เทปที่พวกเราภาคภูมิใจมากสุดท้ายได้กลับมา1เทป
อืม อืม
ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยครับจากทริปนั้น
เรียนรู้อะไรอีก
ผมเชื่อคำพูดของนิเช่นะครับเขาบอกว่า สิ่งที่มันไม่ฆ่าคุณตายอ่ะมันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น
รายการพื้นที่ชีวิตเดินทางไปต่างประเทศเยอะแต่ก็มีอันหนึ่งที่เป็นเทปที่ผมชอบก็คือเทปที่เอไปปฏิบัติธรรม
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับหนังสือบางเล่มที่เคยอ่านนะครับเขาก็จะบอกว่าเราเดินทางมามากมายนะครับแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เดินทางเข้าไปข้างในใจของเราเองด้วยนะครับผมรู้สึกว่าผมอ่านหนังสือธรรมะที่บ้านนี่แบบมีเป็นชั้นเลยนะเยอะมากเรารู้สึกว่าเราเข้าใจแล้วครับพี่ตุ้มแต่ว่า
อืม อืม
เฮ้ยการปฏิบัติครั้งนี้มันเปลี่ยนความคิดผมไปสิ้นเชิงเลยการที่ต้องนั่งวิปัสสนาเนี่ยครับมันคือการที่เข้าไปสำรวจตัวเองจริงๆเพราะว่าเวลาที่เราไม่ให้โลกข้างนอกมันไหลไปในตัวเราเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างในเราเนี่ยมันคิดอะไรอยู่มันรู้สึกอะไรอยู่ครับแล้วก็การนั่ง 2-3 วันแรกเนี่ยมันก็ทำให้รู้เลยว่าโอ้เรามีความคิดเยอะมากจริงๆนะครับ สิ่งที่เราเคยเข้าใจผ่านการอ่านเนี่ยว่าอ๋อจริงๆแล้วทุกอย่างมันคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเงี้ยครับเราก็เข้าใจนะครับว่าอ๋อความทุกข์เดี๋ยวมันเกิดแล้วมันก็ดับไปแต่ความเข้าใจเนี่ยมันไม่เท่ากับความเข้าถึงหรือว่ารู้สึก แม้สิ่งที่มันเกิดขึ้นและดับลงอย่างง่ายๆเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกลึกกว่าการอ่านจริงๆคือที่นั่นเขาจะสอนให้เคลื่อนจิตใช่ไหมครับเราก็นั่งไปเรื่อยๆครับ ตำแหน่งที่มันเคยปวดมันเคยเมื่อยฮะหรือว่ามันเคยเหน็บชาพอเรากำหนดรู้เนี่ยกลับมาอีกทีที่จุดนั้นเนี่ยมันก็หายไปแล้วฮะแล้วก็ ในจังหวะที่ผมรู้สึกตัวว่าแบบ สิ่งที่มันเคยเป็นมันหายไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า โหนี่จริงๆทั้งร่างเนี้ยมันอนิจจังนะครับ คือพูดมันก็เนี่ยมันก็จะเป็นการพูดอีกเหมือนกันแต่ว่าการเปลี่ยนแปลง
ก็แบบนี้ ต้องปฏิบัติเท่านั้น
ต้องปฏิบัติจริงๆค่ะ
ลึกๆในใจเนี่ย มันเปลี่ยนไปจริงๆครับ
การเดินทางของเอ๋นิ้วกลมยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับคงเดินทางไปเรื่อยๆและเราทุกคนคงได้ติดตามว่าการเดินทางของเอ๋นิ้วกลมนั้นจะได้ค้นพบอะไรบ้างครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋มากๆนะคะที่ทำให้เราสนุกกับการเดินทางแบบใหม่ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
พบกับรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.นะคะวันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ